ไร้ชัย 2 เกมติด เชลซีโดนวิลลาตีเสมอ 1-1 สิงโตน้ำเงินครามพลาดเก็บชัย 2 เกมติดต่อกันหลังทำได้แค่เปิดบ้านเสมอสิงห์ผงาด ไลฟ์เดย์พรีเมียร์ลีก เชลซีแอสตันวิลลาพรีเมียร์ลีก 2020 ถึง 2021 ประจำโปรแกรมสัปดาห์ที่ 16 เป็นการพบกันระหว่างเชลซีเปิดรังเหย้าสแตมฟอร์ดบริดจ์ ต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลลาแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือเจ้าบ้านเลือกจัดทัพมาในระบบ 4-3-3 ด้วยการใช้ 3 ประสานแผงเกมรุกเป็นคริสเตียนพูลิ ซิชะ โอลิเวียเยชิรูและคันลัมฮัตสันโอดอยด้านทีมเยือนของดีนสมิธวางหมากมาในแผน 4-2-3-1 ใช้หน้าเป้าเป็นโอลาลีวอตกินทำเกมรุกร่วมกับแบกรอง ตราโอเร่ แจ็คกริลิชและอันวาเอลักกาตีครึ่งแรกดำเนินมาจนถึงนาทีที่ 34 เป็นฝั่งของเชลซีมาได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่เบนจิลเวลเปิดบอลทางกราบ ซ้ายเข้าเขตโทษให้ชิรูก้มตัวหม่งตรงตาข่ายส่งให้สิงโตน้าเงินครามออกนำ 1-0 ก่อนจะจบ 45 นาทีแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังนาทีที่ 50 กลายเป็นวิลลามาได้ประตูตีเสมอจากจังหวะที่แมตีแคชับเปิดบอลทางกราบขวาลึกไปเสาไกลให้อันวาเอลากาตีตั้งเท้าขวาแปะอาลอดขาเอดูอาเมนดีตรงตาข่ายทำให้สกอร์ขยับมาเท่ากันที่ 1-1 จากนั้นไม่มีประตูเกิดขึ้นเพิ่มเติมอีกทำให้สุดท้ายจบเกมด้วยผลเสมอ 1-1 แบ่งกันไปทีมละแต้มโดยทั้งสองทีมเกม เพิ่มเป็น 26 แต้มเท่ากันด้วยแต่ฝั่งของแอสตันวิลล่ารั้งอันดับ 5 ด้วยการมีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าส่วนเชลซีอยู่อันดับ 6 รายชื่อนักเตะทั้งสองทีมเชลซี 4-3-3 เอดูอาเมนดี เซซาอาซาปิลิกุตา อันเดรียอสอคริสเตียนเซน อันโตนิโอรูดิเกอร์ เบนจิเวล เอ็นโกโลกองเต จอจินโยไคฮาแวกนอ72 เมสันเมา คริสเตียนพูลิซิชะ โอลิเวียเยชิรูติโมแวเนน 72 คันลัมฮัตสันโอดอยสำรองไม่ได้ใช้ปาอาเรซาบาลากา ติอาโกซินวา ตังมีอับราฮัม ฟิกาโยโทมรี มาเตโอโควาซิชะ บินลีกิลมอ เอแมซอนพันวิเอรี ใบเหลือง เซซาอาซาปิลีกัวต้านอ452 โอลิเวียเยชิรูนอ71 เอ็นโกโลกองเกน 74 แอตตันวิลล่า 4-2-3-1 เอมิเลียโนมาติเนส แมตตี้แคชะ คอร์นีเฮา เอซารีคอนซา แมททาเกต ดักลาซอเลย จอห์นแม็กกิน แบกรองตราโอเรคีแนนเดวิส 87 แจ็คกริลิโช อันวาเอลากาตีจากขอควายไม้ไตกูออ่างบใบไม้แรมซีนอ82 โอลาลีวัตกิน สำรองไม่ได้ใช้ทอมฮีตัน นิลัตเทเลอร์ คอเนอร์ฮูเรเฮน มาวัดนากัมบา บิยออนนอแองเกิล เฟรเดริกจิลแบร์ อาเมดเอลาโมฮามาดี